วันนี้หนูจะช่วยป้าป๋าขายของนะคะ หนูจะเป็นนางกวักเรียกลูกค้าให้ป้าป๋า เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวแป๊บ ว้า ไปไสเบิดน้อลูกค้านี่ บ่เห็นมาเลย หนูถ่าอยู่โดนเติบเลยเด้เนี่ย อ๋อ งีบจักหน่อยบ่ ฮะ บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวลูกค้ามาแนมบ่เห็น แต่ก็ง่วงอยู่เด้ ไปไสน้อ ไปไสน้อ หนูน่ารักไหมป้าป๋า ไปไสน้อ เอ๊ะ ซื้อบ่น้อ ซื้อบ่น้อ ย่างผ่านน่ะ ซื้อบ่น้อ เบิ่ง เบิ่ง ตาจะเข้า ไป เอาหยัง ป้าป๋า ป้าป๋า ลูกค้า ลูกค้า ถ่าจักคราวเด้อ นั่งถ่า นั่งถ่า เอาอีหยังแน่ล่ะ กาแฟบ่ กาแฟกับอีหยัง อ๋อ นมเย็นนำ เดี๋ยว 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 ป้าป๋าเอามาส่งให้ นั่งถ่าจักคราวเด้อ แน่ ป้าป๋า ป้าป๋า ว้าย เอิ้นโดนเลยเด้เนี่ย ลูกค้ามาก็ยังว่า เอิ้นยากแท้ป้าป๋านี่